นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ มาพบกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องคำวิเศษนะคะ อ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ คำวิเศษนะคะ เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมกับคุณครูเกศศิรินทร์เปิงคะมางค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่า วันนี้จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยคืออะไร จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถแยกคำวิเศษได้ สอง นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำวิเศษได้ คำวิเศษคืออะไรนะคะ คำวิเศษนะคะ วอแหวนสระอินะคะ ไม่ใช่คำว่าพิเศษนะคะลูก อ่านว่าวิเศษ ต่อไปนะคะ คำวิเศษคืออะไร เขาบอกว่าคำวิเศษคือนะคะ อ่ะ นักเรียนลองอ่านออกเสียงพร้อมกันสิคะ คำวิเศษคืออะไรคะ คือ คำขยายคำกริยาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คือคำขยายคำกริยาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรียกว่าคำวิเศษนะคะ จะอยู่หลังคำกริยานะคะ ส่วนมากเลยจะอยู่หลังคำกริยา เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เขาบอกว่า เสียงยี่หวาร้องรั่นอยู่หน้าบ้าน เสียงยี่หวาร้องลั่นอยู่หน้าบ้าน ตัวหนังสือสีแดง ตัวนี้คือคำวิเศษนะคะ เขาบอกว่าคำวิเศษเนี่ย คำว่าลั่น ขยายคำกริยาว่าร้องนะคะ ให้ชัดเจนขึ้น เสียงยี่หวาร้องนะคะ ถ้าเราไม่เติมคำว่าลั่นเข้าไปนะคะ เอาฟังดีๆนะ ถ้าเราไม่เติมคำว่าลั่นเข้าไป ประโยคนี้มันจะเขียนว่าเสียงยี่หวาร้องอยู่หน้าร้าน ใช่ไหมคะ สามารถสื่อความได้แล้วว่ายี่หวาร้อง ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเติมคำว่าลั่นเข้าไป บ่งบอกได้ว่าเสียงที่ยี่หวาร้องเนี่ยเป็นยังไงคะ เสียงดังไหมคะ เสียงดังอึกกระทึกครึกโครมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่ารั่นขยายคำว่าร้องนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์สวยมากเลยนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์สวยมาก คำว่ามากขยายคำว่าสวยนะคะ ถ้าเราไม่เติมคำว่ามากเข้าไป เราบอกว่าดอกไม้ประดิษฐ์สวย แสดงว่า สามารถสื่อความได้หรือยังคะประโยคนี้ สามารถสื่อความได้แล้วนั่นก็คือดอกไม้ประดิษฐ์ทำไมคะ สวย แต่เติมคำว่ามากเข้าไปด้วยนะคะคำว่ามากเลยขยายคำว่าสวย ความหมายของประโยคนี้นั่นก็คือ ดอกไม้ประดิษฐ์ดอกนี้ค่ะ ไม่ได้สวยธรรมดาใช่ไหมคะ แต่มีความสวยทำไมคะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปคุณแม่คิดเงินเร็ว คุณแม่คิดเงินเร็วคำว่าเร็วขยายคำว่าคิดนะคะคำว่าคิดคำนี้เป็นคำกริยานะคะ เป็นคำกริยา วิเศษขยายคำกริยาคำว่าเงินไม่ใช่นะคะคำว่าเงินเป็นคำนามนะคะ คุณแม่ คิดเงินเร็วคำว่าเร็วขยายคำว่าคิดนะคะ คุณครูทบทวนความรู้เดิมนะคะคำว่าคำกริยาคืออะไรคำกริยาคือคำที่แสดงอาการและการกระทำต่างๆของคน สัตว์ สิ่งของนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยา เรามาดูประโยคที่บอกว่า คุณแม่คิดเงินเร็วนะคะ ถ้าประโยคนี้มีแค่คำว่าคุณแม่คิดเงิน รู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ สามารถสื่อความได้แล้วเนาะ แต่คุณครูเพิ่มคำว่าเร็วขึ้นมาด้วยนั่นแสดงว่าแม่มีทักษะการคิดเงินที่ทำไมคะ รวดเร็วนั่นเอง ต่อไป หนูน่ารักจัง หนูน่ารักจังนะคะคำว่าจังขยายคำว่าน่ารักนะคะคำว่าจังขยายคำว่าน่ารัก ต่อไป นะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไรเขาจะมา เมื่อไรเขาจะมานะคะคำว่าเมื่อไร แสดงคำถามขยายคำกริยาว่ามานะคะ ต่อไป หมู่เกาะ สิมิรันอยู่ที่ไหนคำว่าที่ไหนขยายคำว่าอยู่นะคะ ที่ไหนเป็นการแสดงคำถามขยายคำกริยาว่าอยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะ ประโยคนี้ง่ายมากเลย ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ประโยคนี้เขาบอกว่า คนอ้วนกินจุ ฟังดีๆ คนอ้วนกินจุ อ้วนเป็นคำวิเศษนะคะ อ้วนคำนี้เป็นคำวิเศษที่ขยายคำนามว่าคน จุเป็นคำวิเศษ ขยายคำกริยาว่ากินนะคะ คนอ้วนกินจุ นะคะ ต่อไปนะคะ เขาร้องเพลงได้ไพเราะ เขา ร้องเพลงได้ไพเราะ คำว่าไพเราะขยายคำว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ ขยายคำว่าร้องเพลง เพราะร้องเพลงเป็นกริยานะคะ เพราะร้องเพลงได้ เพราะคำว่าร้องเพลงเป็นคำกริยา ต่อไปนะคะ งานที่คุณครูมอบหมายวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ คือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด นักเรียนทุกคนเปิดเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ เรามาทำพร้อมกันนะ ข้อที่สองใหญ่เขาบอกว่าเรียงอักษรให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เรียงอักษรให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ คำแรกคือคำว่าสะอะไรคะลูก สะตอ ใช่ไหมคะ สะตอ คำที่สอง คำนี้นะคะ มีมากเลยในโซเชียลที่ถามว่าจริงๆรูปนี้เนี่ยมันคือรูปอะไรนะคะ มันคือคำว่าเกล็ดปลานะคะ กรอเอดเกล็ดนะคะ ปลออาปลานั่นเอง ต่อไป อ่ะ เรามาดูนะคะ สตอ เกล็ดปลานะคะ คำต่อไปคำว่าอะไรคะ คำว่าอุทยาน คำนี้คำว่าอะไรคะลูก รูปภาพบอกอยู่แล้ว มหาสมุทรนะคะ ในเรื่องนี้คือมหาสมุทรอินเดียใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่ามหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์เขียนยังไงเอ่ย มหัศจรรย์นะคะ รอเรือสองตัวนะคะ คือรอหันนั่นเอง ยอยักษ์กะลัน คำแรกอ่านว่าสตอ คำที่สองเกล็ดปลา คำที่สามอุทยาน คำที่สี่มหาสมุทร คำที่ห้ามหัศจรรย์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าขีดเส้นใต้คำวิเศษในประโยค และบอกว่าขยายคำกริยาใดนะคะ ข้อที่หนึ่ง เครื่องจักสานสวยเหลือเกิน คำว่าคำกริยาก่อนนะคะ คำกริยาคือคำว่าสวยนะคะ อะไรเอ่ย คำวิเศษคำไหนที่ขยายคำว่าสวยนะคะ ถ้าคุณครูปิดคำว่าเหลือเกินไว้ ประโยคนี้เขาบอกว่าเครื่องจักสานสวยใช่ไหมคะ สามารถสื่อความได้แล้ว แต่คุณครูเพิ่มคำกริยาเข้าไปอีกคำว่าเหลือเกินนะคะ มันเลยกลายเป็นว่า โอ้โห มันไม่ได้สวยธรรมดาแล้วนะลูก มันสวยมากสวยเหลือเกินนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะ ฤดูนี้ลมพัดแรงนะคะ ลมพัดแรง คำว่าแรงขยายคำว่าพัดนะคะ คำว่าแรงขยายคำว่าพัด ยี่หวานอนหลับแล้ว ยี่หวานอนหลับแล้ว คำว่าหลับขยายคำว่านอนนะคะ น้าอธิบายชัดเจนคำว่าชัดเจนนะคะขยายคำว่า อธิบายนะคะ อ่ะเรามาดูคำตอบข้อที่หนึ่งคำว่าสวยข้อที่สองพัด สามนอนสี่อธิบายนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าสินค้าร้านนี้ราคาถูกมากนะคะคำว่ามากนะคะคำว่ามาก ขยายคำว่าถูกใช่ไหมคะขยายคำว่าถูกถ้าคุณครูไม่ใส่คำว่ามากลงไปในประโยคนี้ประโยคนี้มันจะสื่อความได้ว่าสินค้าร้านนี้ราคาถูกใช่ไหมคะ ก็สามารถสื่อความได้แล้วต่อไปพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดนะคะคำว่าพรุ่งนี้เป็นคำวิเศษขยายอะไรคะ ขยายอะไรคะ ขยายเปิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเอาคำว่าเปิดมาเติมตรงนี้นะคะ ต่อไปก้านดอกไม้ยาวเฟื้อยนะคะก้านดอกไม้ยาวเฟื้อยสังเกตเลยนะคะสังเกตเลยคำที่เป็นคำแปลกๆใหม่ๆคำสร้อยคำที่เอ่ออยู่ท้ายคำกริยาเนี่ยส่วนมากเป็นคำวิเศษคำว่าเฟื้อยขยายคำว่ายาวนะคะถ้า บอกว่าก้านดอกไม้ยาวสามารถสื่อความได้แล้วนะคะแต่เติมคำว่าเฟื้อยไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเฟื้อยเนี่ยขยายคำว่ายาวนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปดแม่ของยี่หวาขยันที่สุด คำว่าที่สุดขยายขยันนะคะ คำว่าที่สุดขยายขยันนั่นเองนะคะ งานนะคะไม่ยากเลยนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็ถ่ายรูปเพิ่มลงในอัลบั้มต่อไปหน้าเดียวกันเลยหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเรามาดูนะคะ เขามีคำให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะเลือกคำวิเศษเติมลงในช่องว่างของประโยคให้มีความหมายคำแรกคำว่าแรง ไพเราะเร็วๆสนุกสนานช้าๆเบาๆหลายอย่างชุลมุน เมื่อไรอย่างเต็มที่นะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า นกเขาขันเสียงทำไมคะ ขันเสียงไพเราะนะคะขีดก่อนนะคะแล้วก็เอาลงไปเติมนะคะแสดงว่าข้อนี้เราตอบไปแล้วแต่คุณครูไม่เขียนให้นักเรียนดูนะนักเรียนเอาลงไปเติมเองนะคะ ข้อที่สองเดินจุดจุดจุดหน่อยโรงเรียนจะเข้าแล้วเดินทำไมคะเดินเร็วๆหน่อยโรงเรียนจะเข้าแล้ว สามลมพัด ลมพัด แรงนะคะ จนทำให้ต้นไม้ล้ม สี่ เพื่อนเพื่อนช่วย อ่ะเพื่อนเพื่อนชวนกันไปเตะฟุตบอลอย่างทำไมคะ อย่างสนุกสนานนะคะ ข้อที่ห้าในตำบลนี้มีสินค้าจำหน่าย หลายอย่างนะคะ หลายอย่างข้อที่ห้า ข้อที่หก น้ำแข็งอธิบายให้ลูกค้าฟัง อย่างเต็มใจข้อที่หกนะคะ ต่อไปเจ็ด รถทัวร์แล่นมาจอดจุดจุดจุด ที่หน้าร้านของเรานะคะเจ็ดนะคะแล่นมาจอดช้าๆนะคะ แล่นมาจอดช้าๆต่อไปข้อที่แปดลูกค้าเดินไปซื้อของกันอย่างกันอย่างชุลมุนข้อที่แปดนะคะข้อที่เก้า ฉันใช้แปรงเล็กๆถู ถูอะไรคะ ถูเบาๆนะคะจนเล็บสะอาด ต่อไปจุดจุดจุดจะมีงานศิลปะหัตถกรรมนะคะ ข้อที่สิบนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ถ่ายรูปเพิ่มลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะนักเรียนสามารถย้อนมาดูเฉลยคำตอบจากในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ